สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้หนุ่ยจะมาคัดหน้าเพื่อนๆแรกอีกนะ เนี่ยหนุ่ยคัดไปสามสี่วันแล้วก็หน้าดีขึ้นนะ ตัวนวัตกรรมจากเกาหลีนะคะตัวนี้ ซื้อใน TikTok Shop หนุ่ยชอบมากเลย ตอนนี้หน้านุ่มมาก ดูเนื้อเจียวนะคะ เนื้อเจียวก็จะเอ่อแบบสีแบบนี้นะคะแล้วก็เราก็คัดเบาๆนะคะไม่ต้อง ไม่ต้องทำให้มันแรงนะคะก็เบาๆก็ถูไปเรื่อยๆเนี่ย หนุ่ยจะคัดทุกวันเลย เราคัดเบาๆ ก็จะเห็นว่ามันมีสิ่งสกปรกออกมานะคะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะมีสิ่งสกปรกออกมานะคะเพื่อนๆหนุ่ยเป็นคนใต้นะคะคนตรงปลา ชื่อพรรณา ก็หนุ่ยเป็นคนนาย้อยนะ เป็นคนตัวย้อยตัวเออน้ำหนักโกแปดสิบสี่โลแล้ว แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นโรคเบาหวานอะไร แต่ชอบทำงานออนไลน์ นี่ตู้ตาม เมื่อเรา สมมติเรากบตาช้ำๆเราก็ทูๆมัน เอาจะชู้เช็ด เราคัดมันแห้งก่อนนะคะ คัดทีละข้าง เดี๋ยวมาด้านนี้มั้งนะ ด้านนี้มั้ง ก็จะเห็นเซลล์ที่ตายนะคะ มุดโหลออกมานะเพื่อนดูนะ หนุ่ยไม่ได้โกหก หนุ่ยลองซื้อมันมาใช้แล่ติดใจเลยเลยอยากบอกต่อเพื่อนๆได้ใช้ แล้วเรา ตู้ที่ว่าตัดที่ตีตัวที่บนบนตามั้ง จะได้คัดคัด เอาจะชู้เช็ดน้อยๆเนาะ อ๋อ นี่หน้าผากนะคะ ที่เราคัดทุกวันหน้าก็จะใส่ขึ้นเด้ง สามีลงเลยแหละ ไม่เชื่อเพื่อนๆซื้อมาลองสั่งใน TikTok Shop ขึ้นในตะกร้าน้องเลยนะ ราคาก็ไม่แพง ก็ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทส่งฟรีนะคะ นี่นะคะก็จะเห็นมีเซลล์ติดตายนะคะ หลุดหลอออกมานะคะ คนที่เป็นซิวเซียนเป็นฝ้าเป็นกระใช้ได้หมดนะคะ ถ้าไม่กลัวเปลืองก็ตู้ไตคอได้เลย แต่ แต่หนุ่ยหนุ่ยกลัวเปลืองหนุ่ยใช้เฉพาะหน้าพ่อกับน้องเป็นคนหน้าย่อย พอเราตู้เบาๆนะคะ เนี่ยหนุ่ยตู้ไปตู้ไปมันรุดออกเป็นยานเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหนุ่ยไปล้างหน้าก่อนนะเดี๋ยวจะมาให้แลความงามของน้อง นี่นะคะเป็นหน้าที่ นุ่ยจะล้างล้าง ล้างเซ็ตไหมไหมนะคะ หน้านุ่มมาก ก็เพื่อนๆอยากหน้านุ่มเหมือนสาวตายคนนี้ก็พิมพ์ติดตะกร้าเลยนะคะ ช่วยเป็นแรงใจ ให้น้องได้ทำคลิปทุกวัน ไม่ได้แต่งเสริมไม่ได้ทำศัลยกรรมอะไรเลย เดี๋ยวฟ้าก็ค่อยรุดเอาเองละค่ะแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ